วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ้ำนางแอ่นที่ท่าแขกนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงข้างในตามมาเลยค่ะ นี่ก็จะขึ้นบันไดขึ้นบันได ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำนะคะทางเข้าถ้ำข้างในก็อากาศ เย็นเริ่มเย็นนิดนึงนะคะต้องมีเสื้อเข้ามาด้วย นี่ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำนะคะนี่ก็จะเป็นภายในถ้ำนะคะนี่ก็จะมี แสงไฟนะนี่จะเป็นอุโมงค์ไฟนะคะสามารถเดินเข้ามาในอุโมงค์นี้แล้วก็ไปที่ถ้ำข้างในนะคะดูหินงอกหินย้อยในถ้ำนางแอ่นนะคะ เข้ามาอากาศก็จะเริ่มหนาวนะคะ ใช่ อันนี้ภายในถ้ำนะคะ นี่จะเป็นสะพานนะคะที่อยู่ในถ้ำนางแอ่น โอเคนะคะตอนนี้เราก็ออกมาจากถ้ำแล้วเรียบร้อยนะคะก็ ถ้ำสวยมากนะคะก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ